ตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจาก ห้า จังหวัดภาคใต้ ได้แก่กระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลา และสตูลรวมตัวเรียกร้องให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งแก้ปัญหาการตรวจสารตกค้างในกุ้งที่ไม่เป็นธรรม หรือที่เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเรียกว่า กติกาเถื่อน ซึ่งส่งผลให้เกษตรกรสูญเสียรายได้รวมกันหลายสิบล้านบาท เกษตรกรระบุว่ากติกาดังกล่าวมักถูกกำหนดโดยฝ่ายผู้รับซื้อหรือห้องเย็น โดยไร้มาตรฐานกลางรองรับส่งผลให้ถูกกดราคาและหักเปอร์เซ็นต์อย่างไม่เป็นธรรมบางรายสูญเงินหลักแสนบาทต่อรอบการขายตัวแทนเกษตรกรย้ำว่าไม่ได้ต้องการลดมาตรฐานความปลอดภัย แต่ต้องการกติกาที่ชัดเจนโปร่งใส และตรวจสอบได้
ทีนี้กฎกติกาของการตั้งมาตั้งแต่แรกเนี่ยใครเป็นคนตั้งและทำไมถึงต้องหักเงินนะครับเวลาการตรวจสารสิ่งที่เรากังวลอยู่ณปัจจุบันนี้คือเวลาที่เราส่งตรวจสารครั้งแรกไม่ผ่านแต่พอเราตรวจซ้ำผ่านแต่หักเงินของเกษตรกรพี่น้องของเราไปซะแล้วตรงนี้เป็นอะไรที่ทำให้บั่นทอนเกษตรกรของพวกเรานะครับพี่น้องคนที่เลี้ยงกุ้งเนี่ยแทบจะเลิกกิจการแล้วครับเขาปาดน้ำตาเลยครับเพราะว่าเขาถูกหักเงินและขาดทุนในเรื่องการลงทุน
ซึ่งปัญหานี้ได้มีการหยิบยกขึ้นหารืออย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ท จังหวัดสงขลา โดยมีนายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมงเดินทางมารับฟังข้อเรียกร้องรวมกับตัวแทนสมาคมแช่เย็นแข็งไทย และผู้ประกอบการห้องเย็น พร้อมยืนยันจะนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณาระดับนโยบายและผลักดันแนวทางแก้ไขร่วมกันอย่างเป็นรูปธรรม